วันนี้นะครับเราจะมารีวิวโมเดลรถ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera S ตัวฉลองครบรอบ สามสิบ ปีที่ขายในประเทศไทยกันครับ สวัสดีครับอยู่ในช่อง Theycallmepete นะครับผมวันนี้ เป็นวันที่ค่อนข้างตื่นเต้นมากๆเลยที่ ผมจะได้มีโอกาสรีวิวโมเดลรถ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera GTS นะครับที่เป็นตัวฉลองครบรอบที่เป็นตัวที่ Porsche เขาเฉลิมฉลองครบรอบ สามสิบ ปีที่ขายในประเทศไทยมานะครับโมเดลรถคันนี้เนี่ยเอาจริงๆผมซื้อมาสองคันหลายคนจะงงซื้อมาทำไมทั้งสองคัน ผมซื้อคันใหญ่คันหนึ่งที่เป็นสเกลหนึ่งต่อสิบแปดแล้วก็สเกลหนึ่งต่อสี่สิบสามนะครับวันนี้ที่เราถ่ายทำเนี่ยตัวหนึ่งต่อสิบแปดยังไม่ได้ ยังไม่ได้เลยนะครับเลยอะ แต่ทางศูนย์นะแจ้งว่าตอนนี้ได้ตัวหนึ่งต่อสี่สิบสามมาแล้วนะอะไรอย่างนี้ผมเลยก็ไปเอาเลยนะครับเนี่ยก็ได้อันนี้มาเนาะ นี่ผมจองตั้งแต่ งานมอเตอร์โชว์ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับที่ผ่านมานี้เองเดือนมีนาคมถ้าคนไหนติดตามใน Instagram ส่วนตัวหรือ Facebook ส่วนตัวผมเนี่ยก็จะเห็นผมโพสต์รูปรูปผมนี่แหละคู่กับรถ Porsche ตัวคันนี้อยู่นะครับตัวเจ็ดสีรถรถจริงเนี่ยนะเพราะว่า ตอนนั้นเอาจริงๆตอนวันที่ผมถ่ายตอนนั้นอะผมซื้อแล้วนะซื้อสองคัน <laughs> คือโคตรบ้าเลยอะคือปกติผมเป็นคนไม่ค่อยซื้อของแบบอะไรขนาดนั้นนะอันนั้นน่าจะเป็น โมเดลรถคันแรกและคันเดียวเลยที่ซื้อแล้วแพงที่สุดในชีวิตครับ <laughs> คันนั้นคือแพงมากไม่คิดว่าตัวเองจะบ้าซื้อมาได้นะครับแต่ มันหายากสองคือแล้วผมว่าเก็บนานๆราคาขึ้นแน่สามคือผมเก็บเอาไว้เนี่ยมันไม่เหมือนใครแน่นอนนะผมเลยซื้อมานะครับเลยกล้าเอาก็เอาวะ <laughs> นะโอเคกลับเข้าเรื่องมาเป็นเรื่องของคันน้อยคันนี้นะครับ ตอนเปิดต้นคลิปนี่แตกต่างเนาะวันนี้ผมพยายามทำให้มันไม่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามันเป็นโมเดลรถที่ค่อนข้าง special เหมือนกันเราก็อยากทำให้มันไม่เหมือนเดิมตามปกติที่เราทำเนาะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดของตัว packaging ก่อนเลยละกันนะครับ packaging เนี่ยตรงนี้ก็เริ่มมีเขียนว่าเป็นตัวรูปรถเลยนะครับไม่ใช่รูปเป็นของจริงๆเลยนะครับ packaging ทำมาสวยมาก เขียนว่า เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera GTS นะครับนี่เขียนอย่างนี้ แล้วก็ตัวรถที่อยู่ข้างในที่เป็นตัวรถจริงๆเลยนะครับตัวโมเดลรถจริงๆด้านข้างก็เป็นอย่างนี้ นะก็เขียน ล็อตอะไรของเขานี่แหละ ด้านหลัง ด้านบนนะครับ แล้วก็ด้านล่าง ด้านล่างก็เป็นอย่างนี้ อายุ สิบสี่ ปีขึ้นไปถึงเล่นได้นะ เขาเขียนเอาไว้ นี่ อันนี้แล้วแต่คนเลยนะว่าจะเก็บโชว์ทั้งกล่องอย่างนี้ไปเลยก็ได้ เพราะทั้งกล่องก็สวยอยู่แล้ว หรือจะเอาออกมาโชว์ก็ได้นะครับ แต่ผมน่าจะเป็นเอาออกมาโชว์แหละนะครับ น่าจะไม่ได้ไว้ในกล่อง กล่องน่าจะเก็บอีกที่หนึ่งนะ ตื่นเต้นเหมือนกันนะ ขอแกะเลยแล้วกันนะ มันแกะยังไง <laughs> คือไม่ คือที่ผมไม่ค่อยกล้าแงะ แงะแรงกลัวมัน กลัวมันนี่ กลัวมันขาดนะครับ อยากเก็บให้มันสวยๆ คนไหนอยากรู้ความหมายเจ็ดสีของ Porsche ก็ไปดูคลิปพี่อู๋แล้วกันนะ พี่อู๋สปินนายเขารีวิวไว้แล้วนะครับ อ๋อเป็นอย่างนี้เนาะ เป็นอย่างนี้นะ ซึ่ง อ๋อนี่ ดูทรงต้องโชว์ทั้งกล่องว่าจะได้สวยๆนะครับ นี่ข้างในกล่องเนี่ยก็จะเขียนว่า สามสิบ year Porsche Thailand นะครับ ถ้าถ้ากล้องเห็นเห็นไหม สามสิบ year Porsche Thailand นี่ เป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่ ตื่นเต้นตื่นเต้นมาก โอเค กล่องเราไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ นี่ตัวโมเดลรถ เออ โชว์อย่างนี้ก็สวยนะเนี่ย นี่นะครับ ตัวโมเดลรถก็เป็นอย่างนี้เลย ก็จะมีเขียนว่า เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera GTS สามสิบ Year Porsche Thailand Edition คันที่ผมได้มาเนี่ย เป็นคันที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ทับ หนึ่งพันห้าร้อย คัน ก็คือคันนี้ผลิตเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย คันทั่วโลกนะครับ ผมได้มาเป็นคันที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม จริงๆผมมารู้ว่าโมเดลคันนี้มาตั้งแต่เดือนพฤษภาแล้วนะ แต่ผมไม่ยอมไปเอาถ้าโอ้ถ้าผมไปเอาตอนนั้นผมน่าจะได้เลขล็อตหลักสิบเลยอะคือผมไม่ว่างไง เพิ่งมาว่างกรกฎาวันที่ผมไปรับเร็วๆนี้แหละ เลยได้เนี่ยมาเบอร์หนึ่งร้อยสี่สิบสาม <laughs> เลขหนึ่งสี่สามด้วยนะ โอ้ถ้าได้หนึ่งสามสี่นี่สวยเลยนะครับถึงหนึ่งสี่ห้าอย่างนี้ นี่ทับพันห้าร้อยคันนะครับ แล้วก็ตัวรถตัวกล่องเนี่ยก็จะมีเขียน Porsche นะเห็นไหม เป็น เป็น Porsche แบบฝังไปเลยนะครับ เป็นสติกเกอร์นะครับ นี่พอสังเกตจากความตะปุ่มตะป่ำได้นี่ ได้แค่ด้านหนึ่ง Porsche Exclusive Manufacture นะครับผมโห นี่นะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะออกมาดูด้วยละกันนะว่าตัว detail โมเดลรถคันนี้เป็นยังไงเดี๋ยวผมขอแกะก่อนเทปนี้ก่อน นี่แต่ถามว่าโชว์จริงๆผมโชว์ในกล่องนี่แหละ เพราะว่ากล่องมันให้มาแล้ว ดีนะครับ อันนี้ผมชื่นชมนะว่า ดีที่ให้กล่องมาด้วย เพราะว่า เพราะว่าผมจะได้ไม่ต้องไปหากล่องที่มันตรงไซส์อันนี้มานะครับ นี่ เปิดอย่างนี้แล้วกันนะ แต่ต้องให้กล่องแหละ ผมซื้อมาราคาตั้งขนาดนี้มันต้องให้กล่องนะครับ หลายคนจะงงว่าผมซื้อมาเท่าไหร่ ผมจำราคา ไม่ค่อยไม่ค่อยแม่นแล้วนะ แต่ ที่จำแม่นๆว่ามันหลัก สามพัน นี่แหละนะครับ ไอ้โมเดลเนี้ยนะ ไอ้คันเล็กเนี่ย คันใหญ่หลักประมาณหมื่นหมื่นหมื่นกว่าบาทนะหมื่นกว่าบาท นะ จำจำไม่ค่อยแม่นแหละ เพราะว่ามันแพง <laughs> ไม่อยากจำเท่าไหร่นะครับ นี่ แกะแล้ววันนี้เราแบบ เป็นถ่ายแบบ long take เลยนะ เพราะว่า ทุกคนจะได้เห็น moment ตอนแกะนะครับ เพราะว่ามัน มัน grand จริงๆอ่ะ มันแบบ มันไม่ได้มีบ่อยๆนะอย่างเงี้ย แล้วผมก็ไม่ได้ซื้อโมเดลอย่างนี้บ่อยๆด้วยผมบอกกันไอ้พวกโมเดลแพงๆขนาดเนี้ย เพราะปกติถ้าราคาหลัก สามสี่พันอย่างเงี้ย ผมจะไปเล่นหนึ่งต่อสิบแปดละ ผมจะไม่เล่นหนึ่งต่อสี่สามแล้วนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามัน นี่แต่คันนี้มันแลกด้วยความว่ามันมี story ที่ค่อนข้างดีผมเลยเอานะ นี่นะครับ ก็จะมีตัวรองอยู่ข้างในนะ แต่ผม ค่อยนี่แล้วกันนะ ค่อยดูอีกรอบหนึ่ง นี่นะครับ ตัว เก็บก่อน ไขน็อตง่ายนะ เมื่อกี้เห็นไหมผมไม่แทบไม่ได้ค่อยออกแรงเลย เพราะผมใช้ถูกตัว ถ้าผมไปเอาตัวเล็กแบบเมื่อกี้นี้มานี่ไขยาก นี่ตัวโมเดลรถนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้เลย ก็จะมีโลโก้ Porsche นะ รายละเอียดของไฟหน้า ไฟอะไรอย่างนี้นะครับ ด้านข้าง ก็เป็นอย่างนี้เลย ทำเหมือนรถจริงพอสมควรนะ สีก็เหมือนรถจริงด้วยนะ แต่รถจริงผมว่ามัน เงากว่านี้หน่อยนะครับ อันนี้น่าจะแลกเกอร์น่าจะน้อยไป เพราะว่ามันมันเงาไม่สู้รถจริงอะหรือเพราะมันเป็นโมเดลรถหรือเปล่าอันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกัน นี่ด้านข้างก็เป็นอย่างนี้นะครับ ด้านหลัง ด้านหลังก็เป็นอย่างนี้เลยทำเหมือนรถจริงมากนะ ต้องเหมือนรถจริงสิ เพราะว่าคนที่ทำโมเดลรถคันนี้เนี่ยเป็น Porsche เองนะ ต้องเหมือนรถจริงอยู่แล้ว ด้านข้างด้านหนึ่ง ด้านบน นะครับ แล้วก็ด้านล่าง ด้านล่างไม่มีอะไรเลย <laughs> ปกติถ้าเป็นโมเดลรถเขาจะมีเขียนนะว่า Porsche อะไรอย่างนี้ แต่อันนี้เขาไม่เขียนนะ นะเขียนเราเขียนชื่อรุ่นนะยี่ห้ออื่นๆนะ นี่ล้อหมุนได้นะครับ เป็นล้อ ผมว่าน่าจะ น่าจะล้อยางนะผมว่า ภายในมี detail ด้วย โอ้โห มีเอ้ยเอาผมเพิ่งสังเกต เอาตรงนี้มันมีอย่างนี้เลยเหรอ เห็นไหมโลโก้โลโล ลายธงชาติประเทศไทยอยู่ตรงเนี้ย อุ้ยผมเพิ่งสังเกต เดี๋ยวผมเอากล้อง close up มาถ่ายให้ดูแล้วกันนะว่าภายในเป็นยังไง เพราะว่าผมเห็น detail ข้างในด้วย โอเคนะครับ มากล้องระยะ close up นะ นี่ โอเคมันควรจะแพงอะนะ เพราะว่ามันเก็บรายละเอียดยันข้างในเลยเห็นนะ เรือนไมล์อุ้ยเล็กมากนะคุณผู้ชมกล้องยังเบลอเลยเนี่ย เนี่ย พวงมาลัยโลโก้ไม่ค่อยชัดแล้วนะแต่มันเล็กจริงอันนี้ อันนี้ยอมรับโอ้ทำขนาดนี้เก่งแล้วอะ เนี่ยข้างในก็แบบเรือนไมล์อะไรอย่างเงี้ย นี่นะครับ กล้องกล้องโทรศัพท์อันนี้อันนี้กล้องผมอาจจะใหญ่นิดนึงนะ มันเลยแบบแฟลชกับรูกล้องมันเลยไม่เท่ากันนะครับเห็นไหม เนี่ยข้างในแบบ เก็บ detail สุดยอด นี่นะครับลายธงชาติที่ผมบอกเมื่อกี้นี้ นี่ เก้าหนึ่งหนึ่ง Porsche นะครับ เนี่ยเห็นนะ อุ้ย detail ทำดีเกิน โอเคมันควรจะ สามพัน แหละนะอันนี้ผมเชื่อแล้ว เบาะยังเก็บ detail เลยนะครับเห็นไหม เนี่ยเบาะยังมี detail เลย นี่ ด้านข้างอีกด้านหนึ่ง นี่นะ ถ้ากล้องมันโฟกัสไปข้างในได้เห็นไหม โฟไม่เอาอย่าโฟกัสกระจกสิเห็นนะ detail ดีมากอ่ะ เนี่ยเกียร์ เกียร์ก็เก็บนะครับ detail นี่กระจกก็เบลอๆนิดหน่อย อันนี้โอ้โหโอ้โห detail ทำดีไม่อันนี้อันนี้อันนี้เหนือความคาดหมายจริงนะเพราะผมไม่คิดว่า โมเดลรถ หนึ่งต่อสี่สิบสามจะทำได้ขนาดนี้อันนี้พูดเลยผม ผมมีโมเดลรถในกลุ่มผมเนี่ยประมาณเกือบ หนึ่งพัน คันนะนี่ยอมรับ หนึ่งพัน คันซึ่งหนึ่งต่อสี่สิบสามเนี่ย ผมก็ไม่ได้มีเยอะอันนี้ยอมรับผมไม่ได้มีเยอะส่วนใหญ่ผมเยอะเนี่ยจะเป็นพวกหนึ่งต่อหกสิบสี่กับหนึ่งต่อสิบแปดนะหนึ่งต่อ แต่ถามว่าสเกลอื่นมีไหมมีอย่างแต่ก่อนผมมีหนึ่งต่อยี่สิบสี่ด้วยแต่หนึ่งต่อยี่สิบสี่มันมันก็ไม่ละเอียดเท่ากันเนี้ยอันนี้ไม่ได้อวยนะแต่ มันละเอียดจริงของคุณผู้ชมถ้า แบบเมื่อกี้ถ้าคุณผู้ชมเห็นนะคือ ต้องอย่าลืมนึกนะเล็กกว่าฝ่ามือผมเนี่ย เนี่ยซูมให้ดูเลยเล็กกว่าฝ่ามือผมถ้าหลายคนสงสัยนะ ผมเทียบกับ ผมเทียบกับนี่แล้วกัน iPhone สิบสี่ Pro Max นะครับ เห็นไหม ประมาณแบบครึ่งครึ่งเดียวนะครับเลยครึ่งมานิดนึงของ สิบสี่ Pro Max คือเล็กมากนะแต่ detail ข้างในคือแบบ เก็บรายละเอียดดีมากอันนี้ยอมรับว่าเออทำดีจริง สามพัน กว่าบาท สามพัน เกือบ สี่พัน นะถ้าผมจำไม่ผิดนะ เก็บได้ขนาดนี้โอเคถือว่าถือว่าคุ้มต่อราคาเหมือนกันนะครับแล้วก็เรื่องของ story โมเดลรถพวกนี้คือเรื่องของ story ด้วยนะครับเรื่องแบบ story เรื่องราวอะไรอย่างนี้เพราะว่าคันนี้ก็มีเรื่องราวเหมือนกันนะโอเคงั้นผมขอจบคลิปรีวิวเพียงแค่นี้ก่อนเลยละกันนะครับผมสำหรับเจ้าโมเดลรถ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera GTS ตัว สามสิบ อะไรนะชื่อยาวมากคันนี้ ตัว สามสิบ Year Porsche Thailand Edition นะครับผมก็ผมขอจบรีวิวเพียงแค่นี้ก่อนเลยละกันเนาะสำหรับแล้วก็หนึ่งต่อสิบแปดถ้าคนไหนอยากเห็นเนี่ยรอดูได้ผมไม่ผมไม่ confirm แล้วมันจะได้ตอนไหนเพราะว่า ถ้าคนไหนจำได้เนี่ยตอนคลิปที่ผมรีวิว Honda ซี อาร์ วี เนี่ยโมเดลรถนะผมพูดไปว่าเดี๋ยวจะรีวิวเดือนพฤษภาแต่มัน late เพราะว่า หนึ่งคือตัวโมเดลรถเขาทำ late ด้วย late ตามนัดกำหนดที่ผมนัดเอาที่เขานัดผมเอาไว้นะมัน late นะครับเลยก็ รอไปอย่างหนึ่งต่อสิบแปดตอนนี้ผมก็ไม่รู้เลยว่าจะได้รับโมเดลรถตอนไหนนะผมเลยก็เอาหนึ่งต่อสี่สามมารีวิวก่อนนะเพื่อให้คุณผู้ชมเห็นก่อนเออ ตัวหนึ่งต่อสี่สามมีขนาดเนี้ยผมคาดหวังแล้วนะว่าหนึ่งต่อสิบแปดจะทำได้สวยมากนะครับโอเคงั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว bye bye see you again next time.